ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะครับผมพ้อกันอีกคลิปกับนรินทร์ตามฝันนะครับผมคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับผม นรินทร์ตามฝัน จะพามาเอาแนวทางจากคุณแม่กองนะครับผมเพิ่นไปนอนจำศีลเมื่อคืนคืนวันศีลนะครับผม
หลายคน เนี่ย
เพิ่นก็ได้เลขเด็ดเลขดีมาก ฝากพี่ฝากน้องนะครับผมจากหลวงปู่ที่เขียนให้นะครับผม เลขวันศีลนะครับผม เลขปู่เพิ่นก็ ให้มาถูกมา3-4งวดแล้วนะครับนี่ก็งวดที่5นะครับผมเดี๋ยวเรามาสอบถามคุณแม่กองก่อนนะครับผมว่าได้เลขตัวใดมาแน่เมื่อคืนนะครับผมในคืนวันศีลนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นรินทร์ตามฝันด้วยนะครับผมสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้า
คุณแม่ไปนอนจำศีลเมื่อคืนนี่ได้ที่เด็ดมาบ่คุณแม่
ปู่เพิ่นบอกเมื่อคืนนี่ล่ะปู่เพิ่นให้บอกงวดก่อนเพิ่นบอก10ก็พลาดอยู่
ครับ
ให้เน้น10งวดนี้เพิ่นก็บอกมาแล้ว
ครับ
เพิ่นเขียนให้เมื่อคืนเด็กๆทำวัดแล้วเราลงไป
ครับ
เพิ่นได้แจกแม่ออกบ่ผู้คน เพิ่นแจกให้เมื่อผู้คนเขียนแจกกันนั่นก็มีเลข
แจกเลขบ่คุณแม่
แจกเลขมันว่าให้กันเถาะอาสันได้ว่า
ครับ
ได้มาแล้วอาสันได้ว่า
ได้มาหลายตัวบ่คุณแม่
ก็บ่ได้ถาม ที่แรกเพิ่นให้06แม่นบ่
ครับ
06กับอันนั้น เอ้า06กัน กับ31เนาะ06กับ 31
ครับ 06กับ31
31บัดคืนเพิ่นได้ว่ามันอยากมีหลายตัวแน่
ครับ
อัน <coughs> 0กับ17 71 17 3โอ31 71อัน06เพิ่นว่าเน้นให้เน้นเพิ่นอยากให้เน้นอยู่นี่
ครับ ครับผม
อัน17กับอันนั้นกับ 06ตัวเน้นของเพิ่นเพิ่นได้มาจากอะไรที่แรกเพิ่นให้31กับ 06บาดนี้เพิ่นเลยอัน
ครับ ครับผม
ว่า บ่มั่นใจบาดเพิ่นได้มาแล้ว
ครับ
17กับ07ตัวเน้นเด้อไม่ออกว่าซั่น31ก็ซื้อ31เพิ่นให้431
ครับ
เพิ่นให้ อันซ้ำนั่นล่ะ มื้อคืนเพิ่นเขียนให้ผู้ละบินละบินละบินแม่หำ ก็คือคิดว่า คืออยู่เพิ่นกัน
เพิ่นเขียนให้ตัวเดียวกันบ่ล่ะ
ถือมาคู่งวด บ่ขึ้นก็ลงละเลขเพิ่น
เพิ่นเขียนให้ตัวเดียวกันบ่คนละบิน
ตัวเดียวกันเบิด
ตัวเดียวกันเบิดแม่ออก10 20คนเนาะ
431
ครับ431 3ตัว
กับอันนั้น17กับ06
17กับ06นะครับผม
17กับ06เพิ่นเขียนให้แจกเบิ่งผู้คนเลยเมื่อคืนนี่
ครับ ครับเพิ่นให้โชคเนาะ
เพิ่นว่ามันหลายตัวแน่
ให้โชคแม่ออกที่ไปนอนจำศีล
ซื้อไปโลดบนล่างเพิ่นว่าจังซี่
ครับ
มั่นใจแล้วว่าซั่น เพิ่นเว้าเมื่อคืนเพิ่นเอามาให้เพิ่นทำวัดแล้วลงไปมาเขียนเอามาเขียนให้ก่อนเถาว่าซั่นนี่ บ่ได้ถามเพิ่นเด้
ครับ
<coughs> เพิ่นแล้วมาเขียนให้แจกแจกแจกเบิดกูคน
ครับ
06ก็เก่งอยู่เพิ่นว่า06กับ17 เก่ง
ครับ ครับ
แต่เพิ่นให้มื้อแรกเพิ่นให้31กับ 06บาดต่อมาเพิ่นเลยมาให้เพิ่มอีก
ครับ
อัน17เพิ่นว่า17ตัวเก่งกับ06แม่ก็งง
ครับ
คันนั้นมักมีศูนย์รองมากอะ02กับ09แล้วแต่สิซื้อดอกว่าเว้าดอกตัวรองมันนี่เพิ่
ครับผม ครับ
นบ่ว่า เพิ่นแล้วแต่สิซื้อเพิ่นว่าตัวรองแต่ตัวเน้นๆนี่เอาตัวเน้นโลดเนาะ
ครับเอากระดาษมาให้ FC เบิ่งไว้นะครับผมเอาตัวเน้น
เอาตัวเน้นโลดนี่ 31บ่ได้เขียนแม่หำเพิ่นให้แต่ที่แรกแม่คือบ่อันนั้นคือบ่ได้เขียน
ครับบ่เป็นหยังบอกก็ได้ดอก
31 เด้อ431เลข3 ตัว
เอา ครับ บ่เอาตามที่เขียนนี่ล่ะเมื่อคืนนี่
431เพิ่นเขียนให้ใหม่431
ครับ
เพิ่นว่าซั่น
วันที่ 1ตุลา2566นะครับผมเลขปู่น้อยนะครับบนล่างให้มา4คู่นะครับบนล่าง ก็มี06 17 02 09นะครับผม
บ่ตัวรอง02กับ 09 เลข 3ตัวหันเพิ่นให้431ที่แรกเพิ่นให้31 เลย
ตัว เต็งนะครับ 431 ครับ
31 ที่แรกเพิ่นให้ 31กับ 06
อ๋อ เลขเต็งนะครับก็คือ06 17นะครับผมเลขร่องก็คือ02
06 นี่บ่ถิ่ม
09นะครับผมเมื่อคืนเพิ่นให้มาแค่4คู่นะครับผม
ให้สิ
บนล่างนะครับให้เน้นว่าบนล่าง ถ้า FC มักก็หาจับจองหาซื้อไว้นะครับผม
เลข 3 ตัว ซื้อโลด 431เพิ่นให้เลข3ตัวมีเท่านั้นล่ะ
แคปไว้นะครับผม ครับ เลข3ตัวก็คือ431ให้ก้อนนานี่นะครับผม
431
อันนี้เลขวันศีลมื้อคืนนะครับผมวันที่29นะครับผมเลขวันศีล
เพิ่นได้ไม้17นั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นได้ไม้17เลย
โอ้ให้เน้น17นะครับผม
17 กับ06เพิ่นให้เน้น
ครับ ครับตัวเน้นนะครับผม
มักแห้งๆ17 ก็ซื้อโลด
ตัวเน้นตัวเต็งนะครับ ก็คือ06 17นะครับผมตัวร่องก็คือ
เอาคันเพิ่นเตียน คันสิบ่ถือก็สิบ่ถือไปเลยเท่านั้นแหล้วเพิ่นถือมา3งวดติดต่อกันแล้วเนาะ
02 09 ครับ
บาดมาให้บางหัน10เพิ่นออก12แม่นบ่
ครับผม
งวดนี้เพิ่นแก้ใหม่แล้วนี่มันสิถือบ่คันบ่ถือ
ครับ
ก็สิไปหลายงวดอยู่ตัว
ครับ
เนาะ
ครับ
แต่ต้องถือของเพิ่นล่ะ
ครับ
ถืออยู่แล้วเพิ่นนิมิตฝันดีดีเพิ่นว่าเทวดาลงมาบอก
ครับ ครับเลขนิมิตฝันของปู่น้อยนะครับผม
หลวงปู่น้อย
ฝัน นิมิตฝันแม่นนะครับผม
ฝันแม่นเลยมี
ถ้าถูกก็เข่าหลายงวดนะครับผมถ้าว่าเข่าก็
คนลงมาบอก
ต้องนิมิตฝันใหม่นะครับผม
บ่เข้าก็ใกล้ๆเคียงกันนั่นล่ะเพิ่นว่า
ไกลเคียงนะครับผมถ้าว่าเข่าไกลเคียง
ใกล้เคียงคือ10 10บัดออก12แม่ว่าหั่นแม่เพิ่นให้
ครับ บ่ไกล นะครับผม
ลักตึกอยู่ดิ
ครับ
หลักศูนย์หลักหนึ่งล่ะไป
ครับ
อันแม่น
แล้วคุณแม่นี่ มั่นใจตัวใดนี่ครับ
มั่นใจอัน17กับ31
17กับ31นะครับผม31บ่ได้เขียนให้นะครับ
17 71 06นี่ก็มันสิมาล่ะไปศูนย์นั่น เพิ่นก็ให้06ตั้งหลายครั้งเด้
ครับ ครับ
งวดก่อนงวดมื้อศีลก่อนเพิ่นก็ให้แล้ว06กับ31มามื้อนี้เพิ่นเพิ่นให้ อัน71กับอันนี่ล่ะกับ06อีกตัวเก่าคือเก่า
ครับ
เลข3ตัวเพิ่นก็ให้431นั่นล่ะ
ครับ
ร่องนี่ดอกนี่09กับ02นี่เพิ่นว่าเลขร่องบ่มั่นใจ มั่นใจที่สุดคือ17 71กับ01เพิ่นมั่นใจ ซื้อเอา
ครับ
ตามันถือเนาะเลขเพิ่นเคยคิวมันก็ต้องคิวแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
แม่ก็ว่าแต่ว่าแม่มัก1771อยู่เดี๋ยวนี้มักหลาย
ครับ บ้านเลขที่ของผมอยู่ตัวไหน17นี่
บ่
ซื้อไว้3งวดแล้ว
โอ้
2งวดนี่งวดที่3นี่สงสัยเข้างวดนี่แหละ17 71แท้ พอนอนอยู่เดือนหนึ่งแล้ว2งวด
แม่น
นี่งวด
พ่อเดียนน่ะบ่
แล้วก็งวดแรกกับวันที่1เนาะ งวด2วันที่16งวดนี้กับวันที่1อีกนี่งวดที่
บ่
3น่าสิออกวันนี้บ้านเลขที่17ที่กันตรงกันเป๊ะเลยครับผม
ว้าย
แคปหน้าจอไว้นะครับผม
ออกแน่นอนออกแน่นอน
เน้นๆก็คือ06กับ17นะครับผมร่องก็คือ02 09นะครับผมมักก็หาจับจองหาซื้อไว้นะครับผมลอตเตอรี่นะครับผม ให้ตัวเลขออกมาหน่อยๆนะครับจากหลวงปู่น้อยนะครับผมให้คืนวันศีลเมื่อคืนนะครับผมวันที่29กันยายนนะครับผม
บุญข้าวสากพอดี
วัน บุญข้าวสากนะครับก็คือวันศีลใหญ่
บุญข้าวสากเพิ่นให้
คุณแม่กองก็ไปนอนจำศีลนะครับผมน้ำมื้อเช้าก็ได้เลข มาฝากมาตอนนะครับผม
ได้บินมาพร้อมบินเอาใส่ถุงเสียขาวไปซัก
ครับปู่วันเขียนให้ตามนี้นะครับผม
บ่ได้ออกจากถุงเสียเลยไปซักเสียเลย
ที่ตัวเน้นตัวเก่งก็คือ06
เปียเบิด
17นะครับผมตัวร่องก็คือ02 09นะครับผม
เออ
มักกะหาจับจองไว้นะครับผมแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับผมเลขจากปู่น้อยนะครับผม
มั่นใจ มั่นใจ
ถูกมา4งวดติดแล้วนะครับผมงวดที่แล้วเสียดนะครับผมนี่งวดที่5นี่ จะเข้าว่าเขามาลุ้นกันวันพรุ่งนี้นะครับผม วันที่1ตุลานะครับวันพรุ่งนี้นะครับว่าเลขของปู่น้อยสิเขาวิ่นหรือบ่เขานะครับเฮามารอลุ้นกัน
เลขสร้างเต่าได้ตัวใด
เลขสร้างเต้ากับนรินทร์ตามฝันกับปล่อยไปแต่แรกๆนะครับบ่รู้คือกันเลขหลายตัวนะครับต้องไปไล่เบิ่งย้อนหลังนะครับมักเลขสร้างเต้า ลงให้แล้วนะครับงวดที่แล้วสร้างเต้าเพิ่นก็ให้12ก็ถูกนะครับ ก็หาเบิ่งคลิปนรินทร์ย้อนหลังได้นะครับ ถ้ามักเลขสามเต้า อันนี้เลขของปู่น้อยนะครับ เลขวันศีลให้มาสดๆร้อนๆใหม่ๆนะครับผมฝากแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ มักตัวใดชอบตัวใดก็หาจับจองหาซื้อไว้นะครับลอตเตอรี่นะครับผมสำหรับคลิปนี้นรินทร์ตามฝันกับคุณแม่กองก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ